ที่เขาเป็นเพื่อนกับพี่ปิงฟรุตตี้
อ่าก็ข้อมูล
ซึ่งก็ต้องอายุใกล้ๆกันซึ่งฉันร่วมงานกับพี่ปิงฟรุตตี้มากว่า สี่ห้า ปี
โอ้
รู้เหรอ
แสดงว่ารู้อายุแน่
รู้อายุแน่นอน
รู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คำจำกัดความที่ว่าเจ้าพ่อเพลงประกอบละคร
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขสองครับ
คุณไม่รู้คุณแย่แล้ว เดี๋ยวเอ้าคุณไม่รู้คุณแย่แน่ไอ้รู้ไม่รู้ไม่ห่วงยังมีชีวิตอยู่
บ้าบอ ยังอยู่
ไม่มีใครไม่รู้จักปรัศนีหมายเลขสองแน่นอนรู้จักกันทั้งประเทศและหลายๆคนในที่นี้สนิทกับเขาด้วย
ครับ
คุณเต๋าคุณสมจิตครับ
ครับ
เห็นหน้าปรัศนีหมายเลขสองของคุณแล้วคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าปีคำตอบแรกของคุณครับ มาต่อที่สายสืบของเราดีกว่า
ให้เขาตอบก่อนดีกว่าเขาดูอ่อนต่อโลกพวกเธอตอบไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เธอจะมา
สนิทที่เชื้อ
สนิทกันเลยเหรอ
สนิทเลย
คุณอานี่เขาดูเป็นคนอารมณ์ดีตลอดคุณอาเขาดูเป็นคนอารมณ์ดีเขาเลยอาจจะดูเด็กแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ถึงหกสิบหรอกครับ ห้าสิบสี่ครับ
ไม่มีข้อมูลเลยห้าสิบสามครับ
หมอฤทธิ์ห้าสิบสามครับ
ครับ
ที่พวกเธอตอบน้อยไป
บ้าเขา
อะไรจะอะไรจะฟันธงขนาดนั้น
เขายังไม่ดูไม่
เห็นเขามานานมากๆรุ่นโอ้โหวงฟรุตตี้นี่มีมานานมากๆแอลว่าพี่ชมพูน่าจะประมาณ ห้าสิบแปดค่ะ
ที่เขาเป็นเพื่อนกับพี่ปิงฟรุตตี้
อ่าก็ข้อมูล
ซึ่งก็ต้องอายุใกล้ๆกันซึ่งฉันร่วมงานกับพี่ปิงฟรุตตี้มากว่า สี่ห้า ปี
โอ้
รู้เหรอ
แสดงว่ารู้อายุแน่
รู้อายุแน่นอน
รู้อายุพี่ปิงฟรุตตี้ งั้นเอาห้าสิบเจ็ด
โอ้โห
ฟังความเห็นจากสายสืบกันไปแล้วห้าตัวช่วยยังอยู่ครบเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัศนีท่านนี้ไหมครับ
ผมว่าเอาเกี่ยวกับเพลงดีกว่า
เอาล่ะเลือกใช้ตัวช่วยเพลง
ครับ
มาฟังเพลงนี้กันเลยครับเพลง My Guy ของ Mary Wells นะครับถูกเผยแพร่มาในปีเดียวกันกับที่ปรัศนีท่านนี้เกิดครับ สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ห้าสิบเก้าปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
อุ้ยไปนะ เก้า จริง ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
สิบห้าวินาทีนะฮะ
กดบ้ากดบ้า
สิบห้าวินาที
ถ้าจะเปลี่ยนกดนะพี่
หมดเวลาเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
โอ้โห
นี่ ต้องให้คุณเต๋าสมชาย
ปั้งไป
เขาชอบตบเนี่ย
เออไม่ได้กดธรรมดาตบปุ่มของเราเลย เออ กดเปลี่ยนแบบนี้จะเปลี่ยนจากห้าสิบเก้าปีเป็น
ตามเอกครับ ห้าสิบเจ็ดครับ
เลือกเชื่อคุณเอกกี้เปลี่ยนจากห้าสิบเก้าเป็นห้าสิบเจ็ดปี
ให้มันรู้ไป
นี่เป็นครั้งที่สองที่คุณเต๋าเขาเชื่อคุณเอกกี้
ไม่จำ
เข้าไป
ปรัศนีหมายเลขสองครับคุณอายุห้าสิบเจ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
ไปเลย
เอาล่ะตอบถูกแบบนี้โบนัส ห้าพัน บาท มาคุยกับปรัศนีของเราดีกว่าสวัสดีครับพี่ชมพูครับสวัสดีครับ โอ้โหเมื่อกี้เห็นพี่เหมือนแบบยืนยืนเก็บกดเหมือนกันนะฮะ
เปล่านี่เรียนแบบท่าเต๋า
อ๋อ
เอากับมา จริงอ่ะผมนึกว่าสมจิตต้องรู้
รู้รู้เขาเขาบอกผมแล้วพี่
ฮะ
ระหว่างศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด
ครับ
มีอยู่สองตัวเลือกเพราะว่าอีกอย่างนึงผมเจอรถเขาบ่อยขับรถตามเขาแล้วผมขับตามเขาด้วยหมายเลขรถเขามีเลขเจ็ด
อ๋อ
เกี่ยวอะไร
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ปีหน้า
ดูรถผมรู้ปีเกิดเลย
คำจำกัดความของพี่คือเจ้าพ่อเพลงประกอบละคร
อ๋อครับ
ที่มาที่ไปที่มาแต่งเพลงประกอบละครเพราะอะไรฮะ
เอ่อจริงๆเป็นศิลปินนะครับแล้วพอหลังจากเลิกวงเนี่ยก็ว่างๆอยู่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ดาราวิดีโอกำลังทำละคร
ครับ
เรื่องคู่กรรม แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปแต่งเพลงให้กับละครเรื่องคู่กรรมเป็นเรื่องแรกนะครับ
โอ้นั่นเรื่องนั้นดังมากนี่คือเวอร์ชั่นที่พี่เบิร์ต
ใช่ครับ
พี่เบิร์ตเล่นเลย
ดังนรกชังหรือสวรรค์แกล้งเนี่ยครับ
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็เลยได้แต่งเพลงละครต่อมาเรื่อยๆครับ
ครับมีกี่เรื่องแล้วครับที่พี่แต่งมา
สายโลหิต
สายโลหิต
รัตนโกสินทร์ดังดวงหฤทัยนะครับญาติกา
โอ้โห
นางทาสก็มีนะครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพีเรียด
เอาล่ะแล้วก่อนหน้าที่แบบเรียกว่าเออจะมาเป็นวงฟุตตี้อย่างเงี้ยพี่ตอนนั้นพี่ชมพูทำอะไรอยู่
เล่นโฟกซองครับ
โฟกซอง
ครับ
ที่ไหนฮะยังไง
เล่นโฟกซองอยู่พระโขนง
อ่า
ผมเล่นโฟกซองตั้งแต่อายุสิบห้านะครับจนอายุสิบแปดบ้านคุณปิงเนี่ยอยู่ในซอยโรงหนังพระโขนงรามา
พี่ปิงฟุตตี้
ใช่ครับซึ่งร้านที่ผมเล่นอยู่เนี่ยอยู่ปากซอยพอดี
ครับ
แล้วทุกวันที่ปิงเขาจะ เอาไปเล่นดนตรีตอนกลางคืนเขาต้องเดินผ่านร้านผมก็จะเห็นเขาเดินสะพายเบสเดินผ่านไปแล้วก็เรารู้จักเขาแล้วนะตอนนั้น
ตอนนี้เขาเป็นปิงฟรุตตี้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่เขาออกทีวี
อ่า
อุ้ยหล่อเว้ยเออเฮ้ยเฮ้ยดูกูหน่อยกูก็ร้องเพลงอยู่นะอยากไปเข้าวง เหมือนส่งกระแสจิตไปฮะ
ส่งไปทุกวันทุกวัน
วันหนึ่งนักร้องเขาออกฮะเขาก็เลยเข้ามาชวน
เขาเดินเข้ามาปุ๊บ
ถามว่าชวนผมกับเพื่อนที่เล่นด้วยกันเนี่ยไปอยู่วงฟรุตตี้ไหมครับ
พี่ใช้เวลานานไหมไปตึกตอง
ผมก็ต้องคิดก่อน พอผมคิดได้สักสามวิผมก็โอเค
ทำไมพี่คิดเร็วอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนใจ
ถือว่าเข้ามาเป็นสมาชิกวงฟรุตตี้ก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับอีกบทบาทหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือการเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับนักร้องดังๆมากมาย
ครับ
นะครับโอ้โหมีใครบ้างฮะ
ก็เนี่ยน้องเต๋าเขา
นี่หนึ่งในนั้น
ได้ทำคือจริงๆแล้วใช่ใช่ใช่ในทีมใหญ่ของเราเนี่ยจะมีโปรดิวเซอร์มีอะไรหลายคนนะครับช่วงแรกๆผมจะเป็นทีมแล้วก็คอยคอยจะเรียกว่าช่วยเวลามีใครเขาบอกว่าเอองานเพลงนี้ช่วยแต่งหน่อยหรือบางทีช่วยแก้ซึ่งจริงๆเต๋าอาจจะไม่รู้โลกทั้งใบให้นายคนเดียวที่พี่หมูที่พี่หมูแว่นแต่ง
ครับ
พี่กับพี่หมูนั่งแก้แก้ด้วยกันครับ
เรียกว่าทำให้จนประสบความสำเร็จ
หลังจากนั้นมาก็ยังมีโอกาสทำเพลงให้เต๋าอยู่นะครับแล้วก็จะมีโดมเจมมี
หลายๆคน
ออยบอยสเกลแรปเตอร์นุกโมเม
โอ้โห
ดังพันกรฟิล์มเกอร์ลี่เบอร์รี่ยุคหลังๆก็จะเป็นไอ้น้ำครับ
โอ้โห
แล้วก็มากามิกาเซ่
แล้วปัจจุบันตอนนี้พี่ชมพูทำอะไรอยู่บ้าง
คือตอนนี้ฟรีแลนซ์อิสระนะครับก็จะมีกรรมการหรือ commentator ในรายการเพลง
ครับ
ทั่วๆไปเล่นละครนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยคือกำลังทำวงใหม่
ฮะทำวง
ครับผม
ชื่อวงว่า
Have a nice day
Have a nice day
คือผมเนี่ยกับสนิทกับพี่ป้อมออโตบาน
ครับ
แล้วก็เลยบอกเฮ้ยพี่ไอเพลงยุค แปดสิบ เก้าสิบ หรืออาจจะย้อนไป เจ็ดสิบ ไปปลายๆนะครับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่าเพลงมันมีความเพราะมันมีความสวยงามอยู่แล้วยุคหลังๆเนี่ยเห็นเด็กเขาก็กลับไปฟังเพลงยุค แปดสิบ กันกันเยอะเล่นอยู่เขาเรียกว่าไลฟ์ทุกวันเสาร์ครับสองทุ่มดูได้ในเพจนะครับ Have a nice day underscore band
Have a nice day underscore band
ครับผม
เพราะฉะนั้นติดตามให้กำลังใจกันได้นะครับวันนี้นะครับโอ้ขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการ
จะติดตามไปทวงหนี้ก็ได้ ใครที่ตามมานานเอ๊ะตามไม่เจอสักทีอ่ะลองไปดู
ติดตามไปดูผลงานให้กำลังใจพี่ชมพูกันได้นะครับขอบคุณพี่ชมพูฟุตตี้นะครับขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.